แต่ส่วนที่เพิ่มเติมอีกหกคนนี้ก็จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การสั่งการ การดำเนินการต่างๆในเรื่องของการเอาเรือหนีไป ทั้งทั้งหกคนเนี่ยก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการที่จะเอาเรือ หลบหนีออกไปจากท่าจอดเรือ นี่ก็ส่วนรายละเอียดของแต่ละคนเดี๋ยวขอสงวนไว้ก่อน
หกคนที่ว่าเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องด้วยไหมคะหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปเลย
ไม่มีครับ ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับความเป็น เอางี้แล้วกันครับการวางแผนในเรื่องของการที่จะเอาเรือหนีเนี่ย มีการวางแผนกันตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วทั้งทั้งหกคนเนี่ยเป็นข้อมูลที่เป็นบุคคลที่อยู่ในประเทศไทยก็จะมีบางคนที่ข้อมูลจากการสืบสวนว่าไม่ได้อยู่ในนั่นแหละอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลว่าบางคนก็ จะมีการหลบหนีไปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ